การพนันเป็นสิ่งที่มนุษย์ปุถุชนต่างก็พากันให้ความสนอกสนใจ แต่ในมุมมองของพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ตรัสว่าการพนันนั้นเป็นอบายมุข คำว่าอบายมุขแปลว่าประตูเปิดไปสู่ความเสื่อม ถามว่าเสื่อมอย่างไร พระพุทธองค์ก็ตรัสตอบเอาไว้ดังต่อไปนี้ 1. ผู้ชนะย่อมก่อเวร 2. ผู้แพ้ย่อมเสียดายทรัพย์ที่เสียไป 3. ทรัพย์ที่มีอยู่ก็ร่อยหรอลงไปทุกวัน 4. เข้าสังคมไม่มีใครเขาเชื่อถือหรือศรัทธา 5. ถูกหมิ่นประมาท 6. ไม่มีใครอยากแต่งงานด้วย เพราะเขาเห็นว่าไม่น่าไว้วางใจ ใครตระหนักเห็นโทษของการพนันดังกล่าวมานี้ ไม่ควรคิดที่จะเล่นการพนัน ใครที่เล่นอยู่แล้วก็ควรละเลิกเสียได้จะดีที่สุด คมธรรมประจำวันนี้ก็คือการพนันมีแต่อันตราย ยิ่งเล่นยิ่งวอดวายมหันต์ลดละเลิกหันหลังให้การพนัน คือรางวัลแด่ครอบครัวของตัวเอง